วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดวันนี้เป็นวันอุโบสถ แต่เมื่อวานนี้เป็นวันพระ แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง แต่วันนี้เป็นวันอุโบสถขึ้นค่ำหนึ่งขึ้นค่ำหนึ่งเป็นวันอุโบสถ ของพวกเรา เที่ยง วันที่ยี่สิบสอง วันนี้พวกเราได้ลงอุโบสถ เหมือนกับ ทุกทุกครั้งที่ผ่านมา ในเมื่อลงอุโบสถ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะได้กล่าวหรือถาม เรื่องราว การเป็นอยู่ของพวกเรา ผมก็อยากจะถามเหมือนกันนะนะ ให้ให้ค่อยไปไปพิจารณากันเรื่อง พระเวรศาลาของเรา ก่อนออกไปออกไปเที่ยว องค์สองสามองค์ ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเหลืออยู่สามองค์ก็ให้ช่วยๆกันคิดนะ จะเอาองค์ไหนเข้ามา เสริมเข้ามาอีกเพื่อไม่ให้มันหนัก และแหละพระ พระเวรน้ำร้อน มีองค์ไหนบ้างที่จะเข้าเวรจุดนั้นได้ ก็จะให้มันหนัก ผู้เป็นผู้ใหญ่ช่วยๆกันคิด ปรึกษากัน แบ่งเบาภาระกัน ผมมีแต่ มอบหมายให้พวกท่านทั้งหลายช่วยๆกันดูนั่นนะ แต่ถึงยังไงพวกเราก็ยังมีหลายองค์อยู่ การปัดกวาดก็เหมือนกัน <coughs> ใบไม้มันเริ่มร่วงหล่น เราก็ปัดสายนั้นบ้างปัดสายนี้บ้าง มาที่ศาลาบ้าง แบ่งเบากันแต่ละวันก็บอกกันก็ได้เออองค์นั้นก็องค์นั้น มาที่ศาลานะแต่องค์นั้นองค์นั้นไปสายนู้นไปสายนี้ ก็บอกกัน ถ้าพวกเรารู้จักแบ่งงานกัน <coughs> ไม่หนักงานไม่หนัก เพราะปัดตาดปัดกวาดก็ปัดปัดกวาดง่าย ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่มันก็ดูดูแล้วก็จะเปลืองไม้กวาดไป พอสมควรละเพราะว่าเป็น ปูนซีเมนต์แต่ถึงยังไงมันก็เราจะไปกดแรง เหวี่ยงเบาๆเป่าๆปัดปัด ปัดกวาดไป เอาสายไหน แต่ละสายแต่ไม่ต้องซ้ำกันก็ได้ วันสองสามวันห้าหกเจ็ดวัน ก็ปัดกวาดไป อย่างผมอยู่ภูเจ้าก้อกับองค์หลวงปู่ล่าก็เหมือนกัน <coughs> ทั้งที่บิณฑบาตทุกเช้า ลงมาที่บ้านแวง แต่ไม่ใช่ปัดกวาดทุกเช้าทุกวันนะ ปัดกวาดที่ทางบน ถ้ำบริเวณที่พักพาอาศัย แต่ส่วนทางบิณฑบาตเจ็ดวัน ปัดกวาดครั้งหนึ่ง อยู่ด้วยกันบางทีก็สามองค์บ้างสององค์บ้าง อยู่กับหลวงปู่สององค์บ้าง แล้วก็เจ็ดวันจึงปัดกวาดลงทางทางบิณฑบาตครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ปัดกวาดเฉลยก็ไม่ได้มันเศร้าหมอง พอกวาดปัดกวาดลงมาก็เออเอาถ้าช่วงไหนฝนตกเราก็ขยับไปอีก เพราะมันปัดกวาดยาก กว่าจะเขี่ยใบไม้ออกเพราะใบไม้มันเปียก เราก็ไม่ได้รีบเร่งอะไร เพราะข้างบนเราก็ทำความสะอาดอยู่แล้ว บริเวณของเราก็ทำความสะอาดอยู่แล้ว นี่แหละอันนี้ก็ขอให้หมู่พวกเพื่อนทุกองค์เรื่องกิจวัตรข้อวัดก็แบ่งเบากัน แบ่งหน้าที่กัน ใครจะทำสายไหนทำงานเหลื่อมกัน ทำงานเหลื่อมกัน เพราะว่าพวกเราก็มีแต่ทำความสะอาดทำความสะอาดศาลา ที่พักพาอาศัย จากนั้นก็ปัดกวาด แต่ กุฏิที่พักเท่านั้นแหละ เราก็ปัดกวาดยากยากสักหน่อย เพราะมันเป็นดินมันเป็นดินอยู่แต่ถึงยังไงถ้าฝนตกเรามันก็ต้องไม่ไม่ต้องปัดกวาด ถ้ามันแห้งแล้งเมื่อไรเราค่อยปัดกวาดไป เราปัดกวาดก็ไม่ต้องปัดกวาดกว้าง ดูดูแล้วให้อยู่ในบริเวณละแวก แล้วก็ดูที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ให้โยมเขาไปกบไปถมซะแล้วก็ปัดกวาด เพื่อไม่ให้สัตว์เลื้อยคลาน พวกตะขาบ พวกงู เข้ามาใกล้ ถ้ามันสะอาดแล้วมัน สัตว์เหล่านั้นเขาไม่มาใกล้ละมันต้องอยู่ห่างเพราะสัตว์เหล่านั้นเขาชอบอยู่ใน ที่มืดๆที่หมกที่รกๆเขาชอบอยู่อย่างนั้นที่โล่งๆเตียนโล่ง พวกงูพวกตะขาบพวกแมลง มีพิษ เขาจะไม่มาอยู่เพราะนั้นพวกเรา ถ้าว่ามีศรัทธาญาติโยมจะไปพักหลังไหนก็ช่วยกันคิดนะ อันนี้ก็คือที่กุฏิแต่ก็ไม่ให้หนักใจ ไม่ให้หนักใจ อย่างที่ผมว่านะ เปลี่ยนกรรมเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนวาระกัน แบ่งเบาภาระกันจะเอาสายไหนพอสมควร ไม่ใช่ว่าให้ ปัดกวาดยาวเหยียดไปเลยไม่ใช่ วันนี้วันนี้ อาจจะไปครึ่งนึง วันพรุ่งนี้ต่อไปอีกครึ่งนึงแล้วก็กลับมา เนี่ยอันนี้ก็คือ ทำกิจวัตรข้อวัด พอวัดของเรามันมันกว้าง แต่ที่ยังไงก็ต้อง เมื่อได้ทำ ถนนหนทางแล้วถ้าว่าพวกเราไม่ดูไม่แลไม่รักษา มันก็รกรุงรังดูแล้วก็ไม่น่าดูอีกเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าพวกเราจะต้องทำหน้าที่ดูแล ทำความสะอาด ศาลา ที่พักพาอาศัยตลอดถึงห้องน้ำห้องท่าอีกต่างหาก ที่ชั้นน้ำ อีกต่างหาก ภาระนี่แหละคือหน้าที่ ของพวกเรา แต่ที่ยังไง การเป็นอยู่อันนั้นก็คือเราอยู่ณสถานที่ใด ไม่มีหรอกไม่เป็นไม่มีทำงานมันต้องทำ แต่ก็อย่าให้มันเกินไป แต่ไม่ให้ทำงานเฉยเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะ มนุษย์ เป็นพระ อย่างผมเนี่ยอย่างพวกผม บอกให้พวกท่านทั้งหลายได้รู้ได้ทราบ ทำงานตรงไหนอย่างไรเนี่ย ผมอ่านทะลุแต่ถึงผมจะทำไม่เก่งเหมือนเขาก็เถอะแต่ผมอ่านผมรู้ ว่าจะเดินไปทางไหนจะทำยังไงงานนี้ชิ้นนี้ เพราะอะไรเพราะผมเคยผ่านงานที่บ้านตาดมาจนโซกโซนพูดอย่างนั้นได้ ถ้าในช่วงนั้นก็คล้ายๆกับว่าเป็นผู้ทำงานทีเดียว เป็นกำลังงาน ที่อยู่ที่ยมอุยุกองค์หลวงตาสมัยนั้นท่านก็ยัง ไม่รับคู่คนเข้าไปทำการทำงานในวัดอีกท่านว่ามันยุ่งเอาพระนี่ละทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ฉะนั้นพวกนักโลกเอายินดีทำ ถวายบูชาพระคุณขององค์หลวงตาก็ไม่เห็นหนักหนาทำแล้วก็เสร็จแล้วก็นะมีประโยชน์ กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไปเห็น กุฏิหลังไหนก็ยังเออ ยังอยู่วะกุฏิที่เราได้ทำได้สร้างไว้ตั้งแต่สมัยเรามาอยู่ที่วัด ป่าบ้านตาดแห่งนี้นะ อันนี้นะคือทางด้านวัตถุแต่ซึ่งยังไงทางด้านนามธรรมทางด้านจิตใจ ให้พวกเราท่านทั้งหลายเข้มแข็งนะ คือพระ บางองค์หมู่พวกเพื่อนบางท่านพอเห็นหมู่พวกเพื่อน ไปเที่ยวไป เตะก็หวั่นไหวไกวแกว่งในจิตใจ ตามไม่จริงไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะ เรื่องของใครเรื่องของเรา ผมนี่เหมือนกัน ถ้าว่าผมเองหวั่นไหวไกวแกว่ง กับหมู่พวกเพื่อน ที่มาพักพาอาศัยกับองค์หลวงปู่ล่า ผมก็คงจะไม่ได้เป็นอาจารย์ของพวกท่านทั้งหลายอยู่ในขณะนี้ เพราะนั้นผมเป็นผู้หนักแน่นมั่นคง มุ่งมั่น ในเรื่องหลักพระธรรมวินัยหรือกิจวัตรข้อวัดหรืออยู่ตามแนวแถว ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอย่างไรนะ แต่มาอยู่กับองค์หลวงตาผมก็อยู่เป็นเวลาถึงห้าหกปีหกปีกว่าเข้าปีที่เจ็ด หลวงตาท่านจึงไล่ให้ออกไปเที่ยววิเวก ไปหาประสบการณ์ ผมก็ได้ออกมาทางอำเภอนายูงน้ำโสมเนี่ยนะ แต่ณขณะที่ผมอยู่ผมก็อยู่แบบ อยู่แบบลูกอยู่ในครอบครัว อยู่ด้วยความตั้งอกตั้งใจ นี่แหละ แต่ในวัดของเรามาถึงยุคนี้สมัยนี้ ผมก็มาบอกอีกเหมือนกัน ถ้าใครเข้ามาบวชแล้ว อยากทะเลถลายหลวงหลวงพ่อไม่เห็นด้วยนะผมไม่เห็นด้วยนะ อย่างน้อยต้องอยู่ตั้งห้าพรรษาซะก่อนแต่ทางนี้ทางนั้น ผมไม่อยากจะให้ไม่ใช่ว่าจะกดให้หมู่อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่อย่างนั้นคล้ายๆว่า ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายบวชเข้ามาแล้วยังไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางหลักพระธรรมวินัยกฎระเบียบธรรมเนียมประเพณี มีแต่ความอยากอยากไปอยากไปเที่ยวเฉยๆพอไปแล้วทีนี้ก็ทะเลถลายถลำถลก เสียพระเสียวงการ ไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ตัวนั้นผมเสียหายเสียดายเสียไม่ใช่เสีย คนไม่ใช่เสียองค์นั้นนะเสียวงการพระพุทธศาสนาแล้วก็ไปจากไหนอีกต่างหาก ไปจากหลวงพ่ออิน ลูกศิษย์ของหลวงพ่ออิน อ้าวทำไม ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายได้อยู่ถึงห้าปีอย่างที่ว่านะ อย่างน้อยก็ยังมีการซึมซับในกฎระเบียบ ผมพาดำเนินอย่างไรผมแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอย่างไร เรื่องหลักพระธรรมวินัยเรื่องศีลธรรมจริยธรรม ที่เป็นแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมาอย่างไร พวกท่านทั้งหลายก็คงจะจับประเด็นได้แต่ถ้าว่าพวกเราท่านทั้งหลายบวชมา ไม่ กี่เดือนกี่ปีทะเลถลาย เหมือนกับว่า เพศเนี่ยเพศ คลองผ้าเหลืองศีรษะโล้นเนี่ยไปเที่ยวได้สบาย ไปที่ไหนไม่เป็นพิษเป็นภัยขอเงินจากใครก็ได้ อย่างนั้นเหรอนั่นแหละเขาเพียงแต่เพียงแต่คิดเท่านั้นก็ผิดแล้ว มันไม่ใช่แนวแถวของพุทธะแล้ว แนวแถวของพุทธะ พระพุทธเจ้าท่านให้ทำยังไงคำว่าเดินธุดงค์ เดินไปที่ไหนเดินในตลาดใช่ไหมหรือเดินที่ไหน ก็เดินหาไปหาความสงบคำว่าเดินธุดงค์เข้าไปในป่า จากนั้นก็เสาะแสวงหาความสงบบำเพ็ญจิตภาวนา น้ำสะอาดบิณฑบาตพอได้ฉันนั่นนะ ไม่พลุกพล่านวุ่นวายห่างไกลจากชุมชน แล้วก็ เป็นสถานที่เหมาะไม่วุ่นวายนั่นแหละ ก็ปรากฏหรือทำแคร่หรือทำที่พักเล็กๆแล้วก็บำเพ็ญอยู่ตามลำพัง เพ่งพินิจ กำหนดพุทโธเพื่อจะให้ความสงบพุทโธ จากนั้นก็พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตาย เห็นไตรลักษณ์ ทุกขังอนิจจังอนัตตานั่นอันนี้แหละคือการไปไปอยู่ไปเที่ยววิเวก ไปอยู่ตามลำพัง แต่นี้ผมที่พูดทางนี้ทางนั้นผมก็ไม่ได้ กดขี่และห้าม โดยอัตโนมัติหรือว่าห้ามด้วยตามลำพัง อย่างวัดบวรนิเวศวิหาร ตามกฎ ระเบียบของท่าน เมื่อบวชเข้ามาแล้วถ้าจะอยู่ถาวร ท่านก็ต้องให้อยู่จำพรรษาที่ วัดบวรซะก่อน ห้าปีจากนั้นท่านจึงให้ออกใบสุทธิให้ อันนี้ผมก็ผมก็ทำลักษณะอย่างนั้นเหมือนกันแต่ผมไม่ได้พูด แต่ถ้าอยากจะไปมีความจำเป็นก็เอาผมก็ออกใบรับรองให้ไปก่อน ถ้าเขาว่าถึงห้าปีแล้วเหรอถึงห้าปีเออเอาออกใบสุทธิให้เพราะถ้าเป็นพระที่ผมดูดูแล้วจะเป็น หลักหรือว่าหนักแน่นในหลักพระธรรมวินัย แต่ถ้าว่าเป็นโคโลโคโสแล้วก็ ผมก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันถ้าปล่อยไปก็ทำให้เสียหายวงการพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านี้ที่ผมเป็นหัวหน้าผมก็ต้องได้คิด ดูหมู่พวกเพื่อนทุกองค์แต่สำหรับผมผมไม่ได้มุ่งหวังอะไร อยู่ตามลำพังเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายตายคนเดียวเกิดคนเดียว สั่งสมบุญบารมีมาเนี่ยนะของคนของ แต่ละคนแต่ละท่านแต่ละองค์ แต่ถึงยังไง สรุปแล้วก็คือให้เป็นพระดีทุกองค์นะ เป็นพระที่ดี มีศีลมีธรรม เป็นลูกพระพุทธเจ้า อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ให้ศึกษาในหลักพระธรรมวินัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระน้อยพระนม การท่องบนสาธยายอย่าขี้เกียจขี้คลาน ถ้าเมื่อว่างๆขึ้นมาก็ท่องปฏิโมกข์ ให้ได้ เพื่อเป็นการสับเปลี่ยนกัน ถ้าได้ปฏิโมกข์แล้วมันลักษณะมันอุ่นใจ อุ่นใจขึ้นในระดับหนึ่งคล้ายๆว่ามีความ มั่นใจในตัวเองขึ้นในระดับหนึ่ง เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะพระน้อยพระหนุ่มทั้งหลาย พยายามท่อง ปฏิโมกข์ให้ได้ท่องเสร็จแล้วก็ไปสาธยายให้ รุ่นพี่ ที่เขา ท่องมาแล้วสาธยายมาแล้วไป ฝึกหัดซะก่อน ไปฝึกหัดตัวไหน เสียงออกอย่างไร ให้มันถูกอักขระ วรรคตอนเสียงสั้นยาวออก เสียงยังไงจึงจะถูกต้อง เพราะว่าพระบาลี เราไม่ได้เรียนมา ก็ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์ที่ท่านเรียนมาก่อนบอกกล่าวสืบทอดกันไปเรื่อยๆนะ แต่บางคนก็เก่งคนนั้นคนนี้เอ้าเราไม่ได้เกิดในเมืองอินเดียเนี่ยได้รู้จักไหม คำว่าคำว่าผิดอันนี้ว่าถูก ถูกผิดเนี่ย ถ้าว่าถูกถูกอาจจะผิดก็ได้อันนี้ก็มีเหมือนกันนะ ผมก็เลยบอกอืมถึงยังไงก็ให้ถูกถูกตามตัวหนังสือก็แล้วกันนะ เขาพิมพ์หนังสือออกมายังไงก็ให้พูดตามกฎกติกา เพราะว่าพระเมืองไทยของเราเนี่ยสวดอย่างนี้ รักษาอย่างนี้เราจะทำยังไง ถ้าหากว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำ นิกายในเมืองไทยเขาคงจะแตกกระจุยกระจายไปคนละแห่งละหนเหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องการมะจะเป็นอย่างนั้น ถ้าคิดต่อไปภายภาคหน้ามันดีไหมเป็นผลดีไหมอย่างนั้น ดูแล้วมันมีมันมันมีแต่ผลผลเลวทั้งนั้น มันไม่เห็นจะผิดทำหลักธรรมวินัยทำวินัยแต่หลวงพ่อเห็นนะ พุทธวจนะพระพุทธเจ้าให้สวด พระวินัยเท่านี้รักษาศีลเท่านี้ อันนี้มันเกินไปเท่านั้นเท่านี้ ก็เราไม่ได้เกิดในยุคสมัยนู้นรักษามากไว้ดีกว่าไม่ใช่เหรอ ที่มันที่เกินกว่านั้นที่ว่าท่านไม่ยอมรับนะมันผิดใช่ไหม มันไม่ถูกใช่ไหม ถ้ามันมีถ้าไม่มีจุดนั้นเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องมีเหตุมีผล ที่พระพุทธเจ้าเราก็รู้ วันที่ เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ประชุมกันนัดแรกว่า เราจะสังคายนาอย่างไง พระพุทธเจ้าสั่งเสียอย่างไรท่านอานนท์ พระอานนท์ก็กราบทูล กราบพระมหากัสสปะที่เป็นประธานสงฆ์ว่าพระพุทธองค์บอกว่า อาบัติเล็กๆน้อยๆที่หยุมหยิม ถ้าพวกท่านพิจารณาเห็นว่าควรจะตัดออกควรจะถอนออกก็ได้นะ พวกท่านทั้งหลายให้ถอนหรือตัดออกก็ได้ อันนี้ก็คือคำมาในพระบาลี ในยุคสมัยนั้น จากนั้น พระมหากัสสปะก็ประกาศว่าเอา พวกเรา จะถอนออกถอนออกดูสิ ที่ประชุมนัดแรกที่ถ้ำสัตบัญญคูหานะ พระ ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ทุกวันนี้ใครรับประกันว่าตัวข้าพเจ้าเป็นพระอรหันต์ละยืนยัน รู้ อดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมด ก็คงจะไม่มีใครกล่าวถึงขนาดนั้นถ้ากล่าวขึ้นกล่าวออกไปเขาไม่มีใครเชื่ออีกต่างหากฮะ เพราะนั้น ในยุคสมัยนั้นพระพุทธเจ้ารับรองทั้งหมดพระอรหันต์ห้าร้อยองค์จำนวนนั้น รู้แก่รู้แต่แก่กันและกันทั้งหมด เข้ามาประชุมพร้อมกัน จากนั้นพระ มหากัสสปะก็ถามสงฆ์ว่าเอา ในเมื่อท่านอานนท์ก็ไม่ได้ถามได้กราบทูลถามพระพุทธพระพุทธเจ้าไม่ว่า อาบัติเล็กน้อยหยุมหยิมนั้นกลุ่มไหนพระเจ้าข่าท่านอานนท์ได้ถามไหม ท่านอานนท์ก็บอกผมไม่ได้ถามเพราะจิตใจของผมของผมในช่วงนั้น เช่าเศร้าโศกเสียใจ ไม่มีไม่มีแนวความคิดที่จะถามพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าเราจะปรินิพพานนะ อีกสามเดือนข้างหน้าอาบัติ เล็กน้อยหรือหลักธรรมวินัยอันไหนที่เห็นว่า หยุมจิ๋ม เกินไปให้พวกท่านประชุม ถอนก็ออกก็ได้นะเพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าอีกสามเดือนเท่านั้นพระอานนท์ก็ สลดแล้วเพราะท่านเป็นยังเป็นพระ เสขาอยู่คือเป็นพระผู้จะต้องศึกษาท่านท่านได้เพียงพระโสดาบัน ท่านไม่ได้ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะ พอได้ยินเสียงเท่านั้นแหละ ที่พระพุทธเจ้าตรัสเท่านั้นแหละ ในใจก็จะท้านหวั่นไหวแล้วเพราะนั้นไม่มีไม่มีใจที่จะถามทูลถามพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเมื่อพระพุทธองค์สั่งเพียงนั้นก็เพียงแต่รับไว้ตนเองแต่พอ ประธานสงฆ์คือท่านพระมหากัสสปะเถระถามว่า พระพุทธเจ้าได้สั่งเสียอะไรไว้บ้างอานนท์ ก่อนที่พระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน ในวันนั้นหรือว่าก่อนหน้านั้น เนี่ยพระมหากัสสปะถามพระอานนท์ก็ว่ามีสองสามเรื่องนะ เรื่องให้ลงผมผมผมมทันกับชนะ แล้วก็ให้ถอนอาบัติเล็กน้อย แล้วก็มีอีกนะผมจะไม่อธิบายในจุดนั้นเพราะ ผมจะอธิบายว่า อาบัติเล็กน้อย คืออะไร ให้ถอนดูสิ พระมหากัสสปะประกาศพระสงฆ์ตั้งห้าร้อยองค์ แต่ละกลุ่มเนี่ยพระในห้าร้อยองค์นั้น พอพวกที่เป็น ชาวไร่ชาวนาก็มีทำมาค้าขายก็มี เป็นพิพากษาอัยการก็มี เป็นพวกพราหมณ์ก็มีเป็นคณะครูบาอาจารย์ก็มีเป็นกษัตริย์ก็มี หลายกลุ่ม ในเมื่อหลายกลุ่ม ก็เคยคนเกิดมาแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน ถ้าพวกชาวไร่ชาวนาพวกทำรั้วทำสวนพวกทำมาค้าขาย โอ้ยเสขียวัตรไม่จำเป็นหรอก ไม่จำเป็น ยุ่งเหยิง ยังไงกินจะอิ่มก็กินอย่างนั้นน่ะ เราจะไม่ฉันดังจับจับเราจะไม่ฉันดังสูดสูดเราจะไม่ฉันเลียมือ เราจะไม่ฉันเลียริมฝีปาก เราจะไม่ฉันทำกับพุ้งแก้มให้ตุย เราจะไม่ฉันพลางสะบัดมือพลางเมื่อข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูด เราจะไม่โยนคำข้าวเข้าปากเลย แล้วแต่จะกินยังไงก็กินกินให้อิ่มก็แล้วไปไม่จำไม่จำเป็นอันนี้ยุ่มยิ้มแล้วนี่ อันนี้ก็คือ พวกที่ อยู่ใน ชนชุมชนกลุ่มหนึ่ง แต่พวกที่มันมีมารยาทพวกพราหมณ์พวกกษัตริย์โอ้ไม่ได้ นั่งเวลานั่งทานอาหารอยู่ในชุมชนอยู่ในโต๊ะนะ ในวงล้อม จะไปกินแบบ นี่แหละถูกต้องแล้วควรเอาไว้ นี่แหละอันนี้ก็คือ ต่างคนก็ต่างไม่เห็นกันเพราะ ชนอย่างที่ว่าชนหลายกลุ่ม ชนหลายกลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยกิริยามารยาทไม่เหมือนกันวินัยคือ พระวิพระวินัยก็คือกฎระเบียบตั้งสำหรับ ความเพื่อให้ความสวยงามพระสงฆ์ถึงจะอยู่ มาจากถิ่นใดก็ตามมาจากกลุ่มชุมชนชั้นใดก็ตาม พอเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็เหมือนกับดอกไม้นานาพันธุ์ทั้งสีสีเหลืองสีแดงสีแสดสี ชมพูสีอะไรก็ตาม ดอกไม้ป่า แต่ ถ้าเอามาแต่สีนั้นอย่างเดียว พวงมาลัยนั้นก็ไม่สวย แต่ถ้าเอามาคละกัน นะช่าง มาลาผู้ฉลาดนายมาลาในช่างมาลามาลาคือดอกไม้ ผู้พวกที่ ร้อยพวงดอกไม้ผู้ประดับดอกไม้ผู้ตกแต่งดอกไม้ ทุกวันนี้ก็ยังมีนะ วิชาที่ตกแต่งดอกไม้ นี่แหละเขามาสลับ สลับสีใส่กัน พอสลับสีใส่กันก็พวงมาลัยนั่นก็เกิดมีราคาสวยงามขึ้นมา ดีกว่าที่ว่าเอาดอกกล้วยไม้สวยๆมาเป็นพวงพวงหนึ่งนะ อันหนึ่งดอกไม้นี่สลับสีกัน เอาดอกที่สลับสีนี่จะสวยงามกว่านี่แหละพระพุทธเจ้า ศาสดาของพวกเราเนี่ยท่านเป็นนาย เชื่อว่าเป็นเป็นจอมยอด นายมาลาก็ว่าได้ นำศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ถึงจะเป็นตระกูลไหนก็ตามเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว พระองค์ให้ถือว่าเป็นศากยบุตรด้วยกันทั้งหมด ก็สลับสีอย่างที่ว่านะ เพราะฉะนั้น การบวชของพระในครั้งพุทธกาลจึงมี หลายระดับ ในตระกูล การทำมาหาเลี้ยงชีพทุกทุกทุกระดับที่เขามาบวช ในคนทุกระดับนั้น กิริยามารยาทของตระกูลและของการเป็นอยู่มันก็ต้องแตกต่างกัน ในพระวินัยของพระพุทธเจ้ามันก็ต้องแตกแตกต่างที่ไหนเพราะนั้นจะให้เสมอกันไม่ได้ พอจะจะถอดถอน พระวินัยเท่านั้นแหละ กลุ่มหนึ่งก็ถอดถอนกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งถอดถอนตัวนึง พอเสนอเข้ามาเนี่ย ประธานสงฆ์เห็นแล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน มันไม่เป็นเอกฉันท์นะ ทั้งที่ท่านเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ แต่ฉานด้วยปฏิสัมภิทาญาณทั้งนั้น เหาะเหินเดินฟ้าได้ แต่ความคิด พื้นฐานเนี่ย แปลกแตกต่างกัน เพราะนั้นพระมหากัสสปะ พอเห็นเรื่องราวอย่างนี้แล้วมันไม่เอกฉันท์อย่างนี้แล้วพระมหากัสสปะว่าดูก่อนสงฆ์ทั้งหลายหมู่เพื่อนทั้งหลายน้องนุ่งทั้งหลาย สหธรรมิกทั้งหลาย ผมว่าเนี่ยถ้าหากว่าเราจะถอดถอน จะเอาตามกลุ่มนั้นจะเอาตามกลุ่มนี้ก็คงจะเป็นลุ่มลุ่มดอนดอน ผมว่าเอาไว้ทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วในหลักพระธรรมวินัยนะ เอาไว้ทั้งหมดดีไหม พระพระมหากัสสปะประกาศในท่ามกลางสงฆ์ สงฆ์ก็โอ้ใช่ดีสาธุเห็นด้วย เพราะว่าเราจะถอดถอนเนี่ยก็ไม่รู้จะ เป็นหลุมเป็นบ่อควรไม่ควรอย่างไร นี่อันนี้แหละคือพระวินัยที่เป็นมา ของพุทธองค์แต่ผมผมมาพิจารณาผมก็เห็นด้วย เออถึงจะเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดเอาเถอะล้วนแล้วแต่เป็นกิริยามารยาทความสวยงามของ หมู่สงฆ์ทั้งนั้นแหละ เออ ถ้าแน่จริงก็ไม่ต้องรักษาอะไรไกลแล้วรักษาใจเท่านั้นนะ แต่ทุกคนรักษาใจอันเดียวเท่านั้นศีลอยู่ที่ใจ ไม่ต้องว่าเท่านั้นเท่านี้สิกขาบทหรอกใจมีอันเดียว อย่าคิดชั่ว ในเมื่อไม่คิดชั่วแล้วจะไปทำชั่วได้ยังไง จะไปพูดชั่วได้ยังไง เเพราะตัวเองไม่คิดชั่วถ้าคิดชั่วแล้ว ต่อไปก็ทำชั่วพูดชั่ว คิดอย่างนั้นคิดมาได้ยังไงทำอะไรเพื่ออะไร สิ่งเหล่านี้ ควรจะถามพวกเราท่านทั้งหลาย ถามทุกองค์ถามทุกคนถามหัวใจ หลวงพ่อกำลังพูดหลวงพ่อก็ถามหัวใจหลวงพ่ออีกเหมือนกันนะไม่ใช่จะให้ถามแต่พวกท่านนะพวกท่านได้ยินแล้วพวกท่านก็ถามตัวเองเหมือนกันนะให้ถามตัวเอง ข้าพเจ้าคิดมันเป็นยังไง มันคิดดูให้ดีดีหรือยัง ถูกต้องหรือยัง ถ้าไม่ถูกต้องก็คิดใหม่อย่าไปทำเอาตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เอาที่มาในพระไตรปิฎกทั้งก็มาก พอสมควรอยู่แล้วล่ะพอแล้วล่ะ ถ้าว่าเราขนาด เรายังปฏิบัติไปยากได้ทะเลถลายก็ยังมีอีกตั้งเยอะแยะ ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าว เพราะนั้น ถ้าหากว่าออกจงแจ้งเนี่ยคนนั้นก็ถอนคนนี้คนนี้ก็ถอนคนนั้น คนไปคนละทิศคนละทางคนละแห่งคนละหน คนละสิกขาบทต่อไปภายภาคหน้าถอนออกอีกผลที่สุดเป็นยังไง หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาจะยังเหลือหรอ สิ่งเหล่านี้เราต้องคิดให้ดูให้ไกล คิดให้กว้างให้ไกลสายตาให้ยาวนะ เอาตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์